ต่อมาข้อเจ็ดค่ะ น้องข้อเจ็ดเนี่ยบางคน take log กูด่าพ่อเลยนะ ใคร take log ข้อเจ็ดที่กูด่าพ่อเลยนะ O-NET มีล็อกไหม ไม่มี
แล้วมีเทคละ
อ่า take log โอ้โห น้องครับแหมวันนี้ปากดีจังเลยนะอาร์มมีมีอะไรกระตุ้นหรือเปล่า วันนี้ปากกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไปนะ เออไม่มีดูเสียงไม่มีโอ้ยหอย เอาเฮ้ย ดูข้อเก้าเร็วๆเอ้ยข้อเจ็ดพูดอย่าช้า ข้อเจ็ดไม่ต้อง take log ตามอง ทำอันนี้ให้เป็นเลขอะไรก่อน สามสามกำลังอะไร สองแล้วสองไปทำไมกับตัวนี้ คูณเพราะฉะนั้นหนูทำเป็นสามกำลังสองอ่ะซ้อนด้วย x กำลังสองจะมาคูณกันได้สามกำลังสอง x กำลังสองอ๋อไม่อ๋อ อ๋อนะเขียนเร็วๆเดี๋ยวสอบจะได้ทำเป็น ต่อมา คนบอกพี่เนี่ยทำไม่ได้ติดรูทโอ้ยเดี๋ยวกูเอานิ้วจิ้มตาบอด นี่มันล่างที่อะไรเนี่ย สามยาทอนมันเป็นเลขอะไร สองยากจังเบย แล้วสองบวกหนึ่งเป็นอะไร สาม ตอนไปสอนต่างจังหวัดมาแม่งถอดกันไม่เป็นพี่นั่งงงเลยพี่คะทำไมมันถอดไม่ได้สองรูทสองเดี๋ยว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 แล้วที่สามนะเอ้ามันต่างกันเอ้าเฮียมึงไม่เคยรู้ความต่างเลยเนี่ยมึงคิดว่ามึงเขียนไว้นี่มันไม่มีผลอะไรเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นหนูก็ได้สามกำลัง x เออพี่โอ้สงสารที่ต่างจังหวัดบางทีเขาไม่รู้จริง
มันมันเป็นไปได้ไหมครับว่าที่
ๆพี่จะลงคลิปเฉลยวันนี้วันเสาร์นี้แหละทางประเทศจะเห็นเฉลยห้าเจ็ดพร้อมกัน พี่ยอมโดนจับ
ไม่ได้
ทุกคนจะได้ความรู้เท่ากัน
ที่โรงเรียนเขา
อามานี่หน่อยอามานี่หน่อยมายืนมาพี่นะ
ไม่ไม่
อามายืนนะ
ไม่
เดี๋ยวลง YouTube ดังเลยดีนะ
โอ้ไม่เอา
เอ่อเดี๋ยวข้างล่างมาถามอาร์มใครอะพี่ น้อง ฐานเท่ากันแล้วจับข้างบนทำไมกัน เท่ากันเนี่ยจับเท่ากันเลยเร็วจะได้ สอง เอ็กซ์ กำลังสองเท่ากับ x ตอนแรกตัดใจแล้ว ลงเลยดีกว่าเด็กทั้งประเทศจะได้ดูห้าเจ็ดพร้อมกันเพราะมีหลายข้อดีๆทั้งนั้นเลย เอา x กับ x ตัดกันใช่ไหม ไหนติวแพดมาแล้วทำอย่างนี้ไหม
ไม่
ไม่ต้องย้ายไปลบแล้วดึงตัวรวมห้ามตัดตัวแปร ดึงมาตรงนี้ย้ายมาก็เป็น x กำลังสองลบ x ดึง x ออก จะเหลือ สอง x ลบหนึ่ง ให้น้องตอบดังๆว่า x เป็นศูนย์กับใครคนหนึ่ง หนึ่งส่วนสองแต่ข้อนี้เขาถามผลอะไรพอดีผลบวกมันก็เลยตอบหนึ่งส่วนสองตัวเดียวเหมือนกันเข้าใจป่ะแต่ถ้าใครตัดก็ฟุกถูกอะ แต่ถ้าเป็นสอบแผนที่พี่ถือว่าทุเรศมากเลยนะคำตอบหนูไม่ครบนะ โอเคนะข้อนี้ตอบเศษหนึ่งส่วนสอง อ่ะผ่าน เสร็จแล้วดูข้อแปดครับ โอ้เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้วอะ ถ้ามึงอยากมันก็ take log มันกว่านี้ นะเออ diff แม่งเลย เออ O-NET นะครับไม่ใช่โอลิมปิกคุณน้องท่องไว้ เออไม่ใช่แบบจะเฟ้นหาอยากเป็นตัวแทนระดับประเทศ นี่เลยดูดูดูที่ประกวดอะไรมิสยูนิเวิร์สไหม นางงามจักรวาลอะประเทศอะไรได้ โคลัมเบียสวยมากอะ อายุยี่สิบสองอะเอออีเด็กบางคนไปเม้นน้อมแลกดูมันพูด เนี่ยของแท้อีหาไม่ใช่เสริม เออที่มึงเห็นกันนะอีหาของเนตตงเนตตี้ในคลิปเนี่ย วันก่อนกูเพิ่งดู โอ้โห
มันมันยังไงอ่ะพี่
ตกลงนัตตี้นี่ไม่ใช่ผู้หญิงนะ เขาเป็นกระเทยนะ เออเขาผ่ามาแต่ยังเขายังไม่ผ่าเขาทำหน้าอกมา เขาถึงอย่างนั้นน่ะเออเรดาร์กูยังไม่พังกูเห็นกูรู้เลยไป search ประวัตินะใช่เลย อะไรนะ อะไรใคร นี่นี่ไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้
กูตายนี่มันเด็กโซเชียลไงเนี่ย
ไม่
อะไรนะ ใครปิด ใครเป็น
ครับ
นัตตี้ไง
ฮะ
เออ เอาที่ไม่ดูคลิปที่ไอ้โจรน่ะที่มันไปข่มขืนคุณยายอะ ดูข่าวว่าโจรที่มันข่มขืนคนแก่ ยังตามจับตัวไม่ได้นะมันจะใส่หมวกอะแล้วผมมันจะแบบว่ามันจะแบบปิดเงี้ยเออเดี๋ยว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 โอ้ยเฮียกูว่าอะไรสัตว์ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่นะ ไม่เกี่ยวนะอ๋อทำความผิดแล้วไปบวชเป็นพระโอ้ยครบสูตรเลยเนี่ย ตำรวจแม่งยืนรอหน้าติวเตอร์เนี่ย คุณหนุ่ยครับขอเชิญให้การนิดนึงนะฮะ
พี่อุ๋ย
มีแผลด้วยฮะแขนมีแผลด้วยฮะ
พี่อุ๋ย
คุณยายควรนะ
เอาเอาชาเอาชากับโอเลี้ยงไปเยี่ยมไหมฮะ
โอ้โห มึงบ้าไปแล้ว
ชา
แต่ไม่รู้นะคือตอนนี้หลายคนกำลังเดินทางไปนครปฐมกันตอนนี้นะครับผู้สูงอายุหลายคนไปแล้วนะฮะ โอกาสสุดท้ายของชีวิตนะฮะ
พี่พี่อุ๋ยครับ
ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่
อยากได้ชากับโอเลี้ยง
เออนะครับว่ากันไปนู่นโอ้นะครับนี่มีการติดสัญญาณเลยนะสัญญาณเตือนภัยเลยนะตามบ้านผู้สูงอายุเลยนะว่าโซนไหนเสี่ยงอะไรเงี้ย ยายบางคนปีนขึ้นไปเอาออกเลยไม่เอา ไม่ไม่มันหนวกหูไงบางทีนอนไม่หลับตอนกลางคืนเออ บางทีคืนไม่เลยเออนะฮะ เอาเฮ้ยมึงมานี่ก่อนไอ้เหี้ยมึงอย่าเข้าเรื่องเลยฮะ ยี่ตำรวจไม่ใช่นะคนดูทางบ้านไม่เกี่ยวไม่อุ่ยไม่เกี่ยวนะอยู่บ้านนะต่อเลโก้ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ เออช่วยตัวเองฮะไม่ได้ทำอะไรยายฮะ ผมช่วยตัวเองของผมฮะ
ฮะ
อ้าวมาดู ทุกคนพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเออกูชักว่าวเดี๋ยวพอใจยัง โอ้โห หนึ่งสองสามเปลี่ยนไปเลขอะไรก่อน สี่ก็ได้แต่จริงๆถ้าใจพี่พี่ให้เปลี่ยนเป็นเลขอะไรมากกว่าสองคือให้มันต่ำไปเลยทีเดียวจริงไหมนะครับแต่ข้อนี้จริงๆสี่ก็ทำได้แต่ว่าส่วนใหญ่พี่ชอบเปลี่ยนเป็นสองนะสองกำลังอะไรได้หกสิบสี่ สองกำลังหกแล้วเราเขียนไปเลยตรงนี้สองกำลังหกแล้วก็ยกกำลัง k หกกับ k คูณกันก็ได้หกอะไร หก k สิบหกนี่คือใคร สองกำลังสี่ งั้นน้องก็เขียนตรงนี้ได้กับสองกำลังสี่แล้วก็จับ หก เค เท่ากับเลขอะไรสี่ง่ายแบบโอเคอ่ะ
แหมพี่อุ๋ย
เอาหกตัดอย่าลืมเอาสองหารด้วยนะได้เท่าไหร่ส่วนเท่าไหร่ สองส่วนสาม อ้าวพอได้ k เสร็จจบหรือยัง ยังแทนตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้แอบถามนิดนึงตอนแทน k เข้าไปอ่ะปรับแปดเลยได้ไหม จะได้ไม่เสียเวลาปรับแปดเลยได้ไหมได้แปดคือสองอะไรอยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะได้ทำไมกับสามตัวนี้ตัดเวลามันยกกำลังซ้อนกันจริงนะฉลาดเลยนะเวลาเขียนนะเขียนให้มันดี สองกำลังสามซ้อนด้วยสองส่วนสามนี่เลยค่ะ อีกอันหนึ่งก็สองกำลังสามค่ะแล้วก็ลบสองส่วนสามนี้เลยค่ะ สามกับสามก็เจ้ากันเจ้ากันโป้ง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 สองกำลังสองได้อะไรเนี่ยสี่ สองกำลังลบสองบางคนตอบลบสี่ตีไตหาเลยนะ
หนึ่งส่วน
สองกำลังลบสองต้องเปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วนสี่แล้วหนึ่งส่วนสี่บวกสี่ต้องเป็นสิบเจ็ดส่วนใครสี่ ขอให้โอกาสอยู่กับน้องนานๆครับอย่าพลาด
สาธุ
อ่า ให้กูใส่จีวรเลยไหมสาธุเนี่ย ข้อเก้าครับ นี่เหตุผลว่าทำไมหนูต้องได้ O-NET เต็มร้อยถ้าหนูไม่พลาดทุกอย่าง ข้อที่เก้า ขีดคำว่าผลบวกลาก ผลบวกลากขีดข้างใต้ข้อเก้าแปลว่าเดี๋ยวได้คำตอบต้องจับมาทำอะไรกัน บวกอ้าวข้อนี้แก้สมการง่ายๆค่ะตอบพี่คำเดียวสั้นๆข้อนี้เนี่ยมี x กี่ตัว ยังไม่เห็นอีกเหรอเดี๋ยวนิ้วจิ้มตากี่ตัว นับสิมี x กี่ตัวนี่มึงเห็นเนี่ยสามคำถามกูไม่ได้ยากอะไรเลยนี่มันไม่ใช่โอลิมปิกนี่มัน O-NET เพราะฉะนั้นไม่ชอบคอรนอทำไงก่อน ทำไง พี่ยังไม่คูณพี่ทำอะไรบางอย่างมันไว้
ทำไมอ่ะพี่
เองไม่เห็นที่มันบวก x อยู่เหรอ เองซื่อ เอาอันนี้ทำไงก่อนตอนแรก ย้ายไปก่อนแล้วคูณไขว้จะง่ายกว่าเข้าใจไหมเพราะถ้าน้องเอาตัวนี้คูณตลอดเนี่ยแม่งวุ่นวายจริงไหม ย้าย x ไปก่อน พอย้ายไปเสร็จน้องก็จะเหลือ x ลบหนึ่งส่วนด้วย x บวกสอง ข้างขวาก็จะเป็นหนึ่งลบ x เอาเขียนไหม แล้วก็คูณไขว้ นะครับอย่าไปทำอะไรที่มันจะเสียเวลาในอนาคตนะ ต้อง save เวลาด้วย O-NET เอาซ้ายก็จะเหลือ x ลบหนึ่ง ขวาค่ะ x บวกสองคูณหนึ่งลบ x ช้าๆ x เจอหนึ่งก็เป็นใคร x x เจอลบ x ก็เป็นลบ x กำลังสอง สองเจอหนึ่งก็เป็นสอง สองเจอลบ x ก็เป็นลบ สอง x เนี่ยธรรมดา เสร็จแล้วรวม เอากำลังสองไว้ฝั่งไหนบอกพี่หน่อยดิ ซ้ายเพราะมันเป็นลบ ย้ายมาเป็น x กำลังสองอ่ะรวม x ดิ x กับลบ สอง x เหลือ ลบ x ลบ x ย้ายมาเป็นบวกรวมกับ x ก็เป็น สอง x เสร็จแล้วตัวเลขสองย้ายมาลบกับอีกหนึ่งก็เป็นลบสาม เสร็จแล้วน้องก็ทำการแยกอะไรทันที factor ข้อสอบ O-NET ไม่มีกำลังสามนะพี่เตือนไว้เลยไม่มีกำลังสามมีแต่พวก PAT เข้าใจไหมหนูจะแยก factor ถ้าแยกไม่ได้ก็ใช้สูตรลบ b เข้าใจไหมมีแค่นั้นแต่ส่วนใหญ่แยกได้ครับเพราะว่านี้เขาออกให้เลขเลขง่ายนะครับไม่ใช่เลขแบบเวอร์ เพราะฉะนั้นคำตอบเดี๋ยวตอบก่อนคำตอบมีสองอันใครมั่ง ลบสามกับหนึ่งโจทย์ต้องการผลอะไรคำตอบ ผลบวกเพราะฉะนั้นผลบวกจะมาบวกกันได้เท่าไหร่ ลบสองครับอ่ะตอบลบสองครับ
เออพี่อุ๋ยครับแล้วถ้าเกิดรุ่นน้องเขาเขาโดนกำลังสามใน O-NET นะครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีครับเขาออกมาตั้งกี่ปีไม่มีครับมีแต่กำลังสองครับ บอกแล้วนะครับไม่มีหารสังเคราะห์นะครับ O-NET ไม่มีหารสังเคราะห์ กำลังสองก็อย่าแยกให้มันผิดแล้วกันส่วนใหญ่เวลาเด็กแยกรีบๆแยกเนี่ยมันจะผิดตรงเครื่องหมายต้องระวังด้วยคนเก่งก็ต้องบอกเลยนะให้ระวังเอาไว้นะ อ้าว ไปดูข้อที่สิบ
แล้วถ้าเราฟังถูก
อ่า อะไรนะ
ตกหลุมรัก
ตกหลุมรักนั่นกูว่า ข้อที่สิบเป็นโจทย์ absolute เอาแล้วเตรียมตัวแล้วนะ ใครไม่เก่ง absolute รีบดู
มันมีอะไรแปลกๆ
อะไรแปลกๆข้อนี้นะไม่แปลก
พอยสี่พอยสี่อะพี่ทำไมมาเขียนว่าปิดสองกับเปิดศูนย์เนี่ย
น่าจะเป็นลบสองศูนย์มากกว่าพี่อาจจะพิมพ์ผิดต้องอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับเอาแล้วเดี๋ยวคิดเลขก่อนเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน หนึ่งสองสามอันดับแรกทำอะไรก่อน absolute มีตัวเดียวทำอะไรก่อนตอนแรก หนูไม่รู้เลยจริงๆเลยเหรอเนี่ย ย้ายหนึ่งสิคะติวแผ่นมาตั้งเยอะนี่ปัญญาอ่อนมากเลยโจทย์เงี้ยย้ายหนึ่งไปลบใครก่อนเลยสอง ย้ายหนึ่งไปลบสองหนูก็จะสามารถเข้าสูตร absolute มากกว่าได้แล้วจริงไหมเอาใครจำสูตร absolute มากกว่าไม่ได้เงยหน้าดูบนกระดานพี่ไม่โกรธหรอกแซวเล่นอยากให้หนูแบบมีแรงจูงใจหน่อย abs มากกว่า A จะใช้สูตรว่าอะไร x มากกว่า A ก่อนแล้ว u อะไร union x น้อยกว่าลบอะไรลบ A ใช้สูตรเนี้ย ทันเปล่า A คือใคร ชี้อยู่เนี่ย หนึ่งข้างในคือใคร x บวกหนึ่งเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเวลาน้องใช้สูตรนะให้ใช้สูตรตัวนี้กับตัวนี้จับมา u อะไรกัน union อ่ะดูสูตรเลยนะ ข้างในตัวนี้จะเป็น x บวกหนึ่งมากกว่า a ก็คือมากกว่าหนึ่ง โอเคไหม แล้วก็ union กับ x บวกหนึ่ง แล้วก็น้อยกว่าทางขวากับเครื่องหมายตรงข้ามเป็นลบอะไรลบหนึ่ง โอเคเปล่า นะครับ เสร็จแล้วน้องก็ย้ายหนึ่งไปลบหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่งเป็น ศูนย์ เสร็จแล้วน้องย้ายหนึ่งมาเป็นลบหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่งเป็นลบอะไรลบสอง โอเค นะครับแม่ง ไม่เห็นมีแยกกรณีหาเหวอะไรที่เคยเรียนมายากๆเลยนะครับบอกแล้วทำแล้วเซ็ง น้องต้องรู้สึกอย่างที่พี่รู้สึกน้องจึงได้ O-NET เกินเก้าสิบ เด็ก O-NET เกินเก้าสิบจะต้องรู้สึกอย่างที่พี่รู้สึกแม่งไม่มีหาอะไรเลยข้อสอบพวกนี้เสียเวลาทำด้วย คำตอบของน้องก็คือมันจะมากกว่าศูนย์ กับน้อยกว่าลบสอง นั่นแปลว่ามีกี่ข้าง สองข้าง หนูอย่าลืมนะชุดยี่สิบกว่าที่เราติวกันมาทั้งหมดอะยิ่งกว่านี้ตั้งกี่ร้อยกี่พันเท่า ถ้าหนูรู้สึกว่านี่ยากเหมือนชุดที่ผ่านมานี่แปลว่าไม่รู้หาอะไรเลย แต่เขาถามว่าข้อในช่วงใดเป็นสับเซตของ A แปลว่าอะไรแปลว่าต้องเอา choice มาทำไม มาเช็คว่าอันไหนอยู่ในนี้ใช่ไหมโอเค พี่เตรียมตัวแล้วนะพร้อม choice แรกลบสี่ถึงลบสองเนี่ยสังเกตไหมเขามีการปิดตรงลบสองน้องดูดีๆนะมันฉลาดมาก การที่มันปิดตรงลบสองแปลว่ามันมีลบสองใช่ไหมแต่ของเรามีลบสองไหม ไม่มีอย่าเผลอต้องปิดนะเข้าใจไหม อันนี้น่ากลัวเด็ก O-NET บางทีทำแล้วเพลินอะปิดจะไม่ได้นะปิดตัวเดียวก็ไม่ได้ข้อหนึ่งผิด ข้อที่สองลบสามถึงลบหนึ่งมีไหมในนี้ ไม่มีมันคาบเส้นมาตรงนี้ใช่ไหม มันอยู่คล่อมเลยไม่ได้ข้อสองนี้เลยไม่ได้มันคล่อมอีลบหนึ่งมาเลยไม่ได้ ช้อยสามครับลบหนึ่งถึงศูนย์ได้ไหม ช่วยบอกหน่อยอย่าเพิ่งงอน ไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้เลยเต็มๆไม่ได้ ช้อยสี่ขอแก้ครับเป็นลบสองถึงศูนย์ ได้ไหม ไม่ได้เพราะลบสองถึงศูนย์ก็คล่อมตรงนี้จริงไหม ต่อมา choice สุดท้าย choice ห้าต้องได้แล้วล่ะเพราะเหลือ choice สุดท้ายแล้วแล้วก็ได้จริงๆด้วยใช่ไหมเพราะสองถึงสามอยู่ทางขวาหมดเลย เป็น subset ข้อห้าจบ หน้าหนึ่งต้องใช้เวลาอย่างเงี้ย